บางเทื่อก็ปวดหัวเนาะปวดหัวกับแม่หน่อยนะครับเมื่อวานเราก็ดีใจแหละเนาะที่เรื่องที่เราถูกเลขแต่ก็มีคนไปว่าไปดราม่าเรานะครับว่าเอาเงินลูกไปใช้จั่งซั้นจั่งซี้บ่คิดเห็นแต่ก่อนเคยทุกข์เคยยากเคยบ่มีสิกินมาก่อนอ่าก็คอมเมนต์ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วเนาะเข้าใจอยู่ว่าหวังดีแต่ว่ามันก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วนะนะครับพี่น้องบ่แม่นเด็กน้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เอาเงินลูกมาใช้เนี่ยมันก็บ่แม่นอยู่แล้วสองเจ้าคิดบ่ว่าแม่น้อยเลาสิบ่มีเงินเป็นของเจ้าของนะครับบ่พ่อชลนี่คิดจั่งใดแม่น้อยเลาก็มีมีเงินมีเงินเป็นของเจ้าของอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องเอาเงินลูกมาใช้นะครับบ่แม่นว่าเออเลาบ่ได้เฮ็ดงานไปตามลูกไปนำลูกตะลอนตะลอนจั่งซี้เลาสิบ่มีเงินเลาก็ต้องมีของเลาอยู่หั้นล่ะครับเป็นไปบ่ได้ดอกสิบ่มีเงินติดบาทไอ้ติดตัวจักเท่าใดจักบาทจักสตางค์มันเป็นไปบ่ได้มันเป็นความคิดที่ที่ที่แคบเป็นความคิดที่แคบเกินไปนะครับต้องให้อันนี้แน่ว่าเออนะครับต้องมองโลกให้กว้างกว่านี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เพิ่นอ่ามีโชคมีลาภแล้วเพิ่นแสดงอาการดีใจก็มันเป็นเรื่องปกปกติของคนเราล่ะครับเมื่อมีอิหยังที่มันเซอร์ไพรส์ก็ต้องดีใจเป็นเรื่องธรรมดาดีใจก็ร้องไห้ทุกข์ใจก็ร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกเราอยู่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่น้อยน่ะเลาก็เป็นคนที่มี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 ดวงทางนี้เนาะเลาก็บ่แม่นว่าถึงแม้นเลาสิมีดวงทางนี้เลาก็สิบ่แม่นว่าเลาสิเล่นอย่างเดียวนะครับมันก็มีจังหวะบ้างจังหวะมาถึงเลาก็ต้องเลาก็มีบ้างล่ะเสี่ยงโชคบ่เป็นผู้ใดก็ต้องเสี่ยงแม่นเจ้าก็ต้องเสี่ยงนะแม่นเจ้าก็ต้องเสี่ยงแม่น เอฟ ซี ที่ฟังผมเว้าอยู่นี่ก็ต้องเสี่ยงดวงอยู่แล้วเสี่ยงโชคอยู่แล้วเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งล่ะทะเบียนรถมาใหม่เจ้าสิบ่ลองซื้อไว้เบิ่งบ่ติดกระเป๋าไว้จักใบสองใบบ่ลอตเตอรี่แม่นบ่อ่าเพื่อมีโชคมีลาภเพื่อไอ้ทะเบียนรถมันโชคมันหมานอ่าอย่างสมมุติว่าได้ทะเบียนบ้านมาใหม่จั่งซี้เอาได้บ้านเลขที่มาใหม่เจ้าก็ต้องมาอันนี้อยู่แล้วนะนะครับเป็นไผก็ต้องซื้อเป็นอันนี้ไว้อยู่แล้วนะมันมีบ่กี่คนดอกที่ว่าบ่บ่เล่นอันนี้มันก็มีถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วคนที่ไม่อ่าที่บ่ซื้อเลขซื้อหวยมันมีอยู่แล้วแต่ถามว่าคนส่วนมากน่ะเขาจะอันนี้ไหมมันก็ต้องซุคนล่ะครับในเมื่อมีอ่าทะเบียนรถใหม่มีบ้านเลขที่ใหม่บางคนเอ่อซื้อกางเกงเอ่อซื้อหยังก็เอ่อซื้อซื้อหยังมาใหม่มีมีเลขนั่นเลขนี้ติดมันก็ยังก็ซื้อก็ยังซื้อเอานะครับอย่างผมนี่เก็บเก็บเงินได้สมมุติว่าย่างไปนำทางนี่หรือว่าขี่รถไปเห็นเงินเหี่ยอยู่ข้างทางนี่เก็บมาก็ต้องสิ่งแรกที่ผมเบิ่งก็คือ เลขนำแบงก์นั่นล่ะ แม่นบ่พี่น้องเป็นคือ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 พ่อชลบ่สิเบิ่งเลขเลขตัวแบงก์นำแบงก์นั่นล่ะสิลงท้ายด้วยตัวใดสิเบิ่งตัวนั้นแหละ ส่วนมากสิเป็นแนวนั้นนะครับ อย่าไปโทษเลาเลย อีกอย่างหนึ่งน่ะผมเชื่อเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โลดว่าแม่หน่อยเลาก็มีเงินส่วนตัวของเลาคือกัน ไม่จำเป็นต้องเอาเงินลูกมาเล่นมาใช้ขนาดนั้นก็ได้ มันบ่แม่นว่าสิบ่มีเงินติดกระเป๋าจักบาท มันบ่ใช่ ความคิดเจ้าก็แคบโพดมาเว้าเลานะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ล่ะที่พ่อเอกกับที่พ่อเอกอะมาขับรถให้น้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่ล่ะครับ แต่ก่อนน้องบ่ทันได้ดังแม่นบ่ล่ะพอได้ดังมาปึ๊บ อ่า พ่อแม่ก็มาอยู่นำนะครับพ่อแม่ก็บ่อยู่นำมามาดูแลผลประโยชน์ให้ลูกนี่แหละมาดูแลผลประโยชน์มาเป็นหมู่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนเดินทางกับลูกเนี่ยมันดีแล้วมันอุ่นใจมันถูกต้องแล้วนะครับถ้าน้องบ่ดังล่ะสมมุติว่าถ้าน้องไม่ดังถ้าน้องไม่ดังก็จะอีกแบบหนึ่งพ่อแม่ก็บ่ได้มานำเพราะว่าหยังเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสิเพิ่มขึ้นหลายอ่าตัวนี้ก็ถูกแต่พอบาดนี้เพิ่นดังมันก็ผู้ใดล่ะสิมาอยู่กับลูกก็พ่อแม่นั่นแหละครับอ่ะลูกสิอุ่นใจปานใดถ้าพ่อแม่มาอยู่นำนะมันก็บ่อยู่กับบ่คือกับอยู่กับคนอื่นใดอ่าไปจั่งซี้อ่ามีคนอื่นขับรถให้มันก็บ่อุ่นใจคือพ่อขับให้อ่านั่งในรถคันเดียวกันมีแต่ผู้อื่นบ่อ่าบ่มีบ่มีพ่อแม่เจ้าของบ่มีแม่เจ้าของมันก็บ่อุ่นใจปานใดเดะแม่นอยู่มันเล่นมันหัวได้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้มันก็ไม่เหมือนอยู่กับแม่แม่นบ่ครับนะครับโอเคครับเนาะอ่าคลิปนี้ก็เอ่อก็คือเว้าง่ายๆคือว่าแม่หน่อยเลาก็มีเงินส่วนตัวเลานั่นล่ะบ่จำเป็นต้องเอาเงินลูกไปเล่นดอกนะครับคลิปนี้พ่อชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ